สวัสดีชาว Insight Daily ทุกคนครับ วันนี้พิเศษนิดนึงครับ เพราะว่าเราจะร่วมเดินทางไปกับ Oppo ฉงชิ่งทริปนะครับ เดินทางเข้าเยี่ยมชมโรงงานของ Oppo ที่ฉงชิ่งประเทศจีนกันครับ โดยโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานใหม่ของ Oppo นะครับ แต่ว่ามี line up การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย และก็ที่นี่เนี่ยเราจะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จัก Oppo มากขึ้นในแง่ของประวัติศาสตร์ ความเป็นมาว่าทำไมถึงเป็น Oppo รวมถึงตลอดที่ผ่านมาทาง Oppo เขาทำอะไรกันอยู่ครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก Oppo กันให้มากขึ้น เราร่วมเดินทางแล้วก็เดินดูโรงงานไปพร้อมกันครับ เริ่มกันที่จุดแรกครับ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของ Product Oppo ที่โดดเด่นในแต่ละปีครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้จัก Oppo ครั้งแรกใช้รุ่นอะไรกันเอ่ย ใครจำรุ่นไหนหรือว่าใช้รุ่นไหนกันอยู่มาเล่ากันได้นะสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนมือถือรุ่นปัจจุบันนะครับ หรือว่าเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันแล้ว ก็โดดเด่นที่สุดในโต๊ะนี้เท่าที่ผมเห็นก็คือนี่เลยครับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Ultra นะ เดี๋ยวผม hand on ให้เพื่อนๆดู ความรู้สึกที่ได้จับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Ultra นะครับ ความรู้สึกแรกของผมก็คือตัวเครื่องหนานะครับ หนาขึ้นเยอะเลยจาก Oppo Find เอ็กซ์ แปด แล้วก็ เอ็กซ์ แปด Pro นะครับ ส่วนด้านอื่นๆรวมถึงการถ่ายภาพนั้นก็คงจะบอกอะไรมากไม่ได้ครับ เพราะทำได้แค่หยิบขึ้นมาลองเล่นเท่านั้น ทีนี้ก็กลับมาเริ่มฟังบรรยายกันครับ เริ่มแรกเนี่ยทางผู้บรรยายได้เล่าว่า Oppo เนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ นะครับ โดยเริ่มจากการผลิตเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ และเข้าสู่ตลาดมือถือสมาร์ทโฟนครั้งแรกก็คือในปี สองพันแปด ครับ ด้วยมือถือฟีเจอร์โฟนที่ชื่อว่า Smiley Phone นั่นเองครับ เมื่อฟังเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่การบรรยายในส่วนที่สองนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนการผลิตมือถือของ Oppo ครับ ที่เขามีทั้งหมด หก ขั้นตอนหก ขั้นตอนที่ว่าก็ประกอบด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาก็จะทำการสำรวจความต้องการของลูกค้าก่อนครับ ว่าตอนนี้อยากได้มือถือแบบไหน อันที่สองก็คือเขาก็จะออกแบบและพัฒนาให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามหลัก Ecosystem นะครับ หรือก็คือลูปภายนอกและภายในเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อครับ อย่างที่สามก็คือการใช้การผลิตที่มีความแม่นยำสูงครับ แล้วก็สี่ก็คือในรายการผลิตที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ทาง Oppo จะเน้นใช้เครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตมากกว่าคนนะครับ ดังนั้นจะมีคนเพียงแค่หลัก สิบ คนเท่านั้นครับ อย่างที่ห้าก็คือการทวนสอบนะครับ หรือการ คิว เอ คิว ซี นั่นเองครับ ว่าสมาร์ทโฟนที่จะปล่อยออกไปนั้นต้องผ่านมาตรฐานของ Oppo นะครับ มีการ recheck หลายครั้งมากๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ นั่นก็คือบรรจุภัณฑ์และการจัดส่งครับ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพื่อลดข้อผิดพลาด แล้วก็นำส่งสมาร์ทโฟนถึงมือผู้บริโภคได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับ ในรายการผลิตที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่ามีมนุษย์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่การผลิตเนี่ยน้อยมากครับ เพราะว่า Oppo เนี่ยต้องการลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในรายการผลิตจากมนุษย์นั่นเองครับ จึงได้เน้นใช้เทคโนโลยีมากกว่าการใช้มนุษย์ อีกสิ่งหนึ่งที่ทาง Oppo เขาเน้นมากๆเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ ต้นไม้นี้สร้างมาจากเมนบอร์ดหรือว่าชิ้นส่วนที่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ และนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาประกอบกันเป็นต้นไม้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและประกาศตัวว่าเป็นบริษัทที่จะเป็น zero carbon ภายในปี สองพันห้าสิบ ครับ โดยปกติแล้วในรายการผลิตทั้งหมดของ Oppo จะไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพหรือวิดีโอใดๆนะครับ แต่ครั้งนี้ทาง Oppo อนุญาตให้สื่อมือถือไทยเป็นพิเศษในการบันทึกภาพเพื่อมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆ และก็แฟนคลับของ Oppo ที่เมืองไทยกันครับ ปัจจุบัน Oppo เนี่ยเขามีธุรกิจมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศนะครับ แล้วก็มีพนักงานมากกว่า สี่หมื่น คน ตอนนี้เขาครองอันดับ สี่ ของตลาดสมาร์ทโฟนโลกด้วยนะครับ ด้วยส่วนแบ่งการตลาด เก้าเปอร์เซ็นต์โดยเขาเนี่ยตั้งเป้าว่าเขาจะขึ้นเป็นผู้นำแบรนด์มือถือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้ ในส่วนที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นส่วนการทดสอบตัวเครื่องนะครับ ทั้งการปั่นในเครื่องซักผ้า การตกกระแทก แล้วก็การเหวี่ยงจากที่สูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น line up เทคโนโลยี วี โอ โอ ซี หรือเราเรียกว่า VOOC Flash Charge นั่นเองครับ และนี่ก็คือห้องแลบทดสอบในเรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลงานจากห้องแลบนี้เลยสำหรับภาพถ่ายสวยๆ จากกล้องมือถือของ Oppo และนี่ที่ฮือฮากันมากครับ นั่นก็คือห้องทดสอบเรื่องของอุณหภูมิ โดยจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านนะครับ เขานั่งทดสอบแล้วก็เล่นเกมตลอดทั้งวัน นอกหน้าต่างก็จะเป็นวิวของโรงงานนะครับ ซึ่งสวยมากเขียวไปหมดเลย เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเยี่ยมชมโรงงานในครั้งนี้แล้วครับ โดยทางทีมงาน Oppo นั้นก็มีการนำตัวเครื่องเนี่ยมา drop test ให้ดูถึง สาม ครั้งครับ เพื่อเช็คให้ดูว่าตัวเครื่องสมาร์ทโฟนที่ออกจากโรงงานแห่งนี้เนี่ยคุณภาพอย่างแรกก็คือเรื่องของความทนทาน แข็งแรง แข็งแกร่งครับ จะตกกระแทกกี่ครั้งสมาร์ทโฟนก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นั่นเองครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นการโชว์เทคโนโลยี ไอ พี หกสิบเก้า นะครับ ซึ่ง Oppo เป็นรายแรกที่นำมาใช้งานบนมือถือครับ ก็จบกันแล้วนะครับกับการเยี่ยมชมโรงงาน Oppo ที่ฉงชิ่งประเทศจีน ผมก็ต้องขอขอบคุณ Oppo ประเทศไทยนะครับ ที่ได้เชิญเข้าร่วมทริปพิเศษแบบนี้ครับ แล้วก็นำเรื่องราวของ Oppo มาเล่าให้เพื่อนๆแฟนคลับ Insight Daily แล้วก็แฟนคลับของ Oppo ได้ฟังกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ